ครับ
เรามากันที่หนุ่มหน้าหวานคนนี้กันดีกว่านะคะชาอึนอูนั่นเองแหมอย่างที่หลายคนที่เป็นแฟนคลับเขาก็คงจะทราบกันแล้วแหละว่ามีข่าวออกมานะคะว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีการซื้อที่อยู่นะคะที่เป็นอสังหาชิ้นใหญ่เลยด้วยเงินสดค่ะคุณผู้ชม ปิสโคเรียค่ะสื่อสายเศรษฐกิจชื่อดังของเกาหลีใต้ล่าสุดตีข่าวเรื่องที่ชาอึนอู สมาชิกหนุ่มหล่อขั้นเทพเลยแห่งบอยแบนด์วงแอสโตรจากเกาหลีใต้ล่าสุดนะคะมีการซื้อเพนท์เฮาส์หรูย่านชองดำดงค่ะในกังนัมกรุงโซลด้วยเงินสดแถมที่นี่นะคะยังเคยเป็นที่พำนักของประธานบอร์ดบริหารซัมซุงดังนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะว่าเพนท์เฮาส์เหล่านี้แห่งนี้เนี่ยนะคะจะหรูหราอลังการขนาดไหนค่ะ ตามข่าวบอกนะคะว่าชาอึนอูเนี่ยเพิ่งที่จะซื้อที่พักใหม่ในโครงการ Bill Polaris Penthouse แห่งนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมปีที่แล้วซึ่งห้องพักในโครงการนี้เนี่ยแต่ละห้องก็กินพื้นที่หมดทั้งชั้นเลยค่ะเพื่อการันตีความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยจึงไม่น่าแปลกนะคะที่เหล่าเซเลบคนดังค่ะไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิงที่ต้องการความเป็นส่วนตัวจะเลือกมาพักอาศัยในโครงการนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีทั้ง พัคมินยองนั่นเองซึ่งเป็นนางเอกซีรีส์รักไม่นะเลขาคิมค่ะ ข่าวบอกด้วยนะคะว่าชาอึนอูเนี่ยซื้อเพนท์เฮาส์แห่งนี้ค่ะด้วยเงินสดที่ราคา 4,900 ล้านวอนนะคะหรือว่าประมาณ 137 ล้านบาทซึ่งสูงกว่าราคาที่เจ้าของเดิมซื้อมาราว 1,000 ล้านวอนเลยและก็เพราะว่ากินพื้นที่ทั้งชั้นเพนท์เฮาส์แห่งนี้ค่ะจึงกว้างขวาง OR ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแถมมองเห็นวิวแม่น้ำฮันได้อย่างชัดเจนเลยค่ะงานนี้นะคะชาวเน็ตต่างฮือฮาเรื่องที่ชาอึนอูเนี่ยอายุแค่ 24 ปีแถมเพิ่งเดบิวต์เมื่อปี 2015 หรือว่าเมื่อ 6 ปีที่แล้วแต่กลับทำเงินมหาศาลจนสามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูหราไว้ครอบครองได้ด้วยเงินสดค่ะ แหมจะอายุหรืออะไรก็ไม่สำคัญนะคะเพราะเขาดูที่ความสามารถก็ทั้งร้องเพลงนะทั้งเล่นซีรีส์เล่นละครดีขนาดนี้ก็เนาะดังจะตายพรีเซนเตอร์พี่
โอ้โฮ ครับ อื ม ครับ โอ้ แต่เก่งมากๆเลยนะ 24 เองนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้แล้วซื้อด้วยเงินสดนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเก๋ตรงนี้เอาไปเลยจ้าสวยๆ 4,900 ล้านวอน
อืม <chuckles> โอ้ 10 คะแนนเต็มนะครับ